ผู้หญิงเหรอเนี่ย
เชิญคุณหมอ
โอ้อยู่โลดที่สอง
อเลสไวหน่อยหน่อย
สองลูกที่หนึ่ง
อเลสแล้วนิดแล้ว
ลูกที่สองนนทพัฒน์โพธิสาร ลูกที่สามนวราสวินิภู ลูกที่สี่มาติกากำแพงเพชร ลูกที่ห้าพิทยาภาลงศักดิ์
โอเค